วัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวสารใหม่ๆ มาอัปเดตให้กับพี่น้อง เพื่อนๆในต่างแดนและชาวต่างชาติเกี่ยวกับระบบบัตรขาเข้าดิจิตอลของประเทศไทยนะคะ เมื่อก่อนเราใช้การกรอกเป็นเอกสารก่อนที่เครื่องจะ landing ใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องกรอกเอกสารตัวนี้แล้ว จะเป็นกรอกทางดิจิตอลแทนหรือว่าทางออนไลน์แทนนะคะ และเอกสารนี้เราจะต้องกรอกล่วงหน้า 3 วันก่อนที่เราจะเข้าไทยนะคะ ส่วนข้อมูลที่เราจะต้องส่งให้กับทางเจ้าหน้าที่ เพื่อตรวจคนเข้าเมืองก็คือข้อมูลหนังสือเดินทาง ข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลการเดินทาง ข้อมูลที่พักในประเทศไทย แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพ และมาตรการนี้จะเริ่มดำเนินการประกาศใช้วันที่ 1 พฤษภาคม
The Thailand Digital Arrival Card is an online form that replaces the traditional paper-based arrival card for international travelers entering Thailand. All foreign visitors, including tourists, business travelers, and non-Thai residents, are required to submit this digital form before their arrival in the country. The card should be completed within 72 hours prior to the traveler's scheduled arrival time in Thailand. To submit the digital arrival card, visitors can access the official Thai government website or use the Thailand Pass mobile application. The process involves providing personal information, travel details, and accommodation information. Once completed, travelers receive a QR code that must be presented to immigration officials upon arrival in Thailand, streamlining the entry process and reducing physical contact at border checkpoints. Thank you and welcome to Thailand.
ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยกับการกรอกบัตรขาเข้าดิจิตอลเดี๋ยวจะติดลิงก์ไว้ให้เกี่ยวกับเว็บไซต์นะคะ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย กับพี่น้องชาวไทยในต่างแดน และชาวต่างชาติ และขอให้มีความสุขกับการ holiday นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ